สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหาผลหารโดยใช้ตัวนับนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ในหน้าที่ 7 นะคะ ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 นะคะ 18 หารด้วย 2 มีตัวนับอยู่ทั้งหมด 18 อันนะคะแบ่งเป็นกลุ่มการหารก็คือการแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ แบ่งเป็นกลุ่ม 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันจะได้กลุ่มละกี่อันนะคะ เราลองนับสิคะได้กลุ่มละกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้กลุ่มละ 9 อัน ดังนั้น 18 หารด้วย 2 เท่ากับ 9 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พร้อมแล้วมาดูข้อ 2 ต่อเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ 20 หารด้วย 4 มีตัวนับ 20 อัน แบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อันคะ นับหัวลูกศรได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ วาด ตัวนับลงไปนะคะ กลุ่มละ 5 อัน กลุ่มละ 5 อัน กลุ่มละ 5 อันนะคะ ก็จะได้ว่า ได้กลุ่มละ 5 อัน ดังนั้น 20 หารด้วย 4 เท่ากับ 5 ค่ะ พร้อมแล้วมาลุยข้อ 3 ต่อเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ 12 หารด้วย 3 ตัวนับ 12 อัน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันได้ กลุ่มละกี่อันคะ ได้กลุ่มละกี่อัน อ้าว นับหัวลูกศรเลยค่ะ 1 2 3 4 ได้กลุ่มละ 4 อัน วาดตัวนับลงไปกลุ่มละ 4 อัน 4 อัน 4 อันนะคะ ก็จะได้กลุ่มละ 4 อัน ดังนั้น 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 เป็นยังไงคะ ในเรื่องของการหาผลหารโดยใช้ตัวนับในหน้าที่ 7 ไม่ยากเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ